ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งไง โอ้โห
อืม
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสองพาแซ่บ ชวนชิมของเราเห็นยืนอยู่มื้อนี้ก็บ่ต้องแปลกใจมื้อนี้สิพามาเข้าครัวเฮ็ดอาหารอีกแล้วทุกคน ในช่วงชวนทำนะคะทุกคนนี่เบิ่งเสื้อกันนะสิรู้ ใส่เสื้อกันเปื้อนอันนี้ซื้อมาจากไทยทุกคนราคา สี่สิบห้าบาทคือมันดีมาก มันเป็นแบบลื่นๆทุกคน ของไทยเฮาถูกแต่ดีนะทุกคน ปาเฮาไปเบิ่งเลยมื้อนี้เฮาสิเสนอเมนูอีหยังค่ะทุกคน เมนูผักเหลือเฮาว่าเฮา สิไปซื้อผักแล้วทุกคนเฮาต้องเคลียร์ผักในตู้เย็นไปเบิ่งเลยเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังจ้ะนี่จ้าพี่น้องผักของเฮาเฮาสิเฮ็ดแกงอ่อมเนื้อจ้ะทุกคนนี่ก็คือเนื้อโอ้ยเนื้อเอาออกจากอันนี้กับสีมันแหละ ซ้ำแน่แหละ มีใบมะกรูด มีผักอีตูดีมีต้นหอม มีผักชีใบเลื่อยมีผักกะหล่ำค่ะมีบักพริก กินบ่หมดบ่เทื่อก็เลยสิเอามาออมใส่กัน เครื่องเฮาก็จะมีหอมแดงกระเทียม พริกตะไคร้แล้วก็ข่านี่เพิ่งเอามาจากของฟิตด้วยพี่น้องเบิ่งน้ำแข็งยังเกาะอยู่เลยเดี๋ยวเอาไปต้มเลย ใบชะพูพี่น้อง บ่ต้องตกใจว่าเป็นหยังขึ้นนี่สิ ตัดออกสิเอาให้มันหอมเฮาบ่มีไอ้ ผักชีลาวค่ะทุกคนล้างแล้วแต่ว่าจะตัดเอามาให้ดูว่าความหนาวมันทำให้ผักเราตายเมื่อเราลืมเอาเข้าข้างในจ้ะทุกคนแล้วก็มีผักกาดขาวค่ะทุกคนมีบักเขือยาว อันนี้ก็คืออ่าซุกินี่เฮาสิมาใส่แทนบวบจ้ะทุกคนใส่ปลาแดกใส่บีขม มีข้าวเบื่อจ้ะทุกคนจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีทำกันเลยโอเคจ้า ทุกคนคะตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วเนาะค่ะ อันดับแรกเขาก็ใส่เกลือค่ะทุกคนคิดอะไร <coughs> เสียงแหบคิดอะไรบ่ออกใส่เกลือไปก่อนทุกคนนี่ เออเพิ่มความเดือด ตะไคร้ค่ะทุกคน ข่าแข็งๆของเขาเนี่ยใส่ลงไปเลย มันตีออกมาแต่ก่อนไงสำนีก็เลยใส่สำนีพี่น้อง แล้วก็ จะเป็น หอมกระเทียมจ้ะทุกคนไปต้มให้มันหอมๆเดือดๆก่อนจ้ะทุกคนสักข้าว อืม แล้วก็ ใบมะกรูดอันหน่อยนิดสีใส่น้อยนึงเดี๋ยวค่อยใส่ตบท้ายพี่น้อง เดี๋ยวมันเดือดหอมๆเขาค่อยใส่ข้าวเบื่อจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า บ่ขี้ขานคน มันติดกระทะ <laughs> โอ้มันติดหม้อ จ้าถามันเดือดจ้าสูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องหนูกับบ่มีสูตรอิหยังที่ตายโตนะคะเฮ็ดตามใจฉันนะคะทุกคน มันเป็นผักเหลือๆของเหลือๆในตู้คือว่าแหละช่วงนี้ข้าวเบื่อค่ะ ใส่ข้าวเบื่อคือต้องคนแล้วนะคะทุกคน แกงตามใจฉันนะทุกคนมันบ่มีสูตรใดตายตัวเดี๋ยวหยิบเนื้อไปก่อน <coughs> โอ้ยกลิ่นหอมตลบอบอวน <coughs> ใส่เนื้อลงไปแล้วพี่น้อง ใส่เนื้อไปคนให้มันสุกพี่น้อง ล้างก่อน ใส่เนื้อลงไปแล้วหอมมากจะตอนนี้ก็เดือดแล้วทุกคนเดี๋ยวเขาจะใส่ผักที่มันสุกง่ายๆหน่อยหนึงโอ้ย ว่างไว้ข้างๆก่อน ใส่ <coughs> ซุกินี่ค่ะบวบฝรั่ง กะหล่ำ มะเขือยาว ก็สิมาหลายค่ะพี่น้อง ต้มแล้วก็แช่ตู้เย็นก็ได้เนาะ <coughs> ใส่เบิดโลด สิเถือไว้กับพ่อกระเทินต้มโลด ว่าสิไว้แกงเห็ดนะพี่น้องแต่ว่าผักก็เหลืออยู่ ไอ้ผักกาดขาวเขาสิใส่ที่หลังจ้ะเพราะว่า มันสุกง่ายนะพี่น้อง อืม โอ้ยกล่องรับเมื่อกี้ พริกเข้ากับสิใส่ไปเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยคือเป็นโคโลเคลี อยากกินแบบได้อรรถรสตอนยาวๆ <coughs> พริกกินบ่หมดเพราะเทื่อมันสิเหี่ยวถิ่มนี่จากพี่น้องก็เลยมาใส่เลยนี่ เดี๋ยวต้มไปก่อนนะทุกคน <coughs> เดี๋ยวค่อยมาปรุงเครื่องสักพัก พี่น้องตอนนี้ก็เดือดปุ๊บพับปุ๊บพับ พี่น้องก็สิคิดว่าเป็นหยังคือเฮ็ดหลายแต่กินผู้เดียวต้มปลาแดกให้มันเหม็นชาวบ้านชาวเมืองเทื่อนึงก็ต้องต้มหลายๆพี่น้องต้มแล้วก็ใส่ฟิตไว้ค่อยมากินในคลิปเฮานี่แหละ ใส่ผักกาดขาวด้วยจ้ะพี่น้อง <coughs> โอ้ยกินพริก ใส่ผักกาดขาวมันยุบเฮาก็สิปรุงเลยจ้ะพี่น้องเมื่อปรุงไปเลยวะ สิผ่านมาอัดมาอีก อยากให้ผักมันเปื่อยก่อนจ้ะพี่น้องจังสิใส่ไอ้ ปลาแดก เพราะว่า อีหยังหูบอมันสิเหม็นมันสิเหม็นโดน แต่ผักเปื่อยแบบพอกินจังสิเฮาใส่ปลาแดกปรุงเลยสิเฮาก็ปิดฝาไว้ก็เลยแบบนี้นะ เดี๋ยวกินมันสิรบกวน ฝรั่งอยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวซิมก่อน อืม ใส่แต่เกลือก็แซ่บแล้วพี่น้องความนัวของผัก ความหวานของผักก็ออกแล้ว ใส่ผงนัวไปก่อนเลย คิดอะไรไม่ออกใส่ผงนัวอีกแล้ว <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายคือว่าล่ะ อืมเฮาสิเฮ็ดแบบอ่อมขมๆจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ อันนี้น้ำจิ้มซอยจุค่ะพี่น้องกินเหลือหมู่บ้านเฮาก็มาใส่เลย เพราะว่าไม่เป็นการเสียของทิ้งของทุกอย่างที่นี่มีราคานะคะทุกคน ใส่แบบ โอ๊ยดีดนี้ใส่ขึ้น ใส่แบบ ห่อนตะไคร้ก็ออกโอ้ ใส่แล้วก็ซิมมันก่อนพี่น้องสีสันสวยงามเนาะใส่มันมีข้าวคั่วน้ำเนาะตัวนี้เฮาก็ เอาน้ำจิ้มซอยจุเข้ามาใส่เลย อย่าไปทำอะไรมันยุ่งยากค่ะทุกคน ซิมก่อนเลยที่แรก อุ้ยนัวพี่น้อง แซ่บแต่ความขมบ่ทันได้ถึงพี่น้องใส่น้ำปลาแดกหน่อยนึง เออลองใส่หลายพี่น้องมันเข้มแล้ว <laughs> บ่แม่นหยังใดมันเข้มแล้ว บีขมจ้ะ ถ้าอยากกินแบบขมๆพี่น้องเอ้ย สองตอนไปเลยเพราะว่ามันบ่ค่อยขมแห้ง มักไผมักมันพี่น้องมักกินแบบถ้ากินอ่อมต้องขมนะ ถ้าบ่ขมบ่กินพี่น้อง กินคือเก่าล่ะแต่ว่าบ่มัก สิว่าบ่กินก็โพดโพ กินคือเก่าแต่ว่าแบบมันบ่เลิศคือขมเดี๋ยวเฮาคนก่อนจักหน่อยจ้ะ ถ้าซิมได้ที่แล้วเขาก็โอ้เขาเบื่อที่สอนซิมเลยจ้ะ อือหือ แซ่บอย่าบอกใคร บ่บอกจังไดเว้าอยู่ <laughs> อือหือขมตรงว่าอีกพี่น้องมากินขม อืมสิว่าบ่แซ่บอีหลี น้ำปลาเพื่อความหอมนิดนึงจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง เอาผักใส่แล้วก็ปิดเลยผักเขาก็มีต้นหอมมีใบแมงลักมีใบชะพู แล้วก็ <coughs> เอ่มเอ่มอะไรนะ ผักชีไปเรื่อยจ้ะทุกคนจ้ะนี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ปิดไฟโหลดบัดแซ่บแล้ว กินนี่หอมสุดยอดเลย อือหือแกงอ่อมข่อยไปจะได้พี่น้องผักล้วนๆของแพง ผักกับมัดใหญ่ๆซื้อมากกว่าสิกินหมดพี่น้อง โอ้ยเป็นตาแซ่บบ่จ้า แซ่บเด้อใครมากินขมต้องมาพี่น้องอืมกลิ่นหอมแห้งกลิ่นหอมทะลุกล่องไปเลยบ่นี่เป็นจะได้พี่น้องคะวิธีเฮ็ดแกงอ่อมของหนู หม้อใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งนี่ โอ้โห ตักซิมก่อน แบบเนื้อนี่เหนียวตุยๆเลยพี่น้องเอ้ยแบบน้ำมันไหม โอ้แซ่บ แต่ว่าเฮียซายเฮียไส้บ่ได้กินหรอก มาพี่น้องมาเบิ่ง ดูความเหนียวของน้ำ หอมแห้งบ่ได้ปิดหน้าต่างชาวบ้านคือสิเหม็น บ่เหม็นปานใดดอกตัวนี้ มันไม่มีผักชะอมนะคุณซิม อืมใส่ไหมพี่น้อง ต่อต่อไปหนูก็สินึ่งข้าวเหนียว ได้ความหอมจากใบชะพูแล้วก็ผักชีใบเลื่อยคือแบบว่าอยู่นี่เนาะอยู่เมืองนอกมันบ่ได้มีผักหยังครบเครื่องหรอกพี่น้อง แต่ก็เฮ็ดแซ่บได้คือกันใส่โลดใส่หลายๆผงชูรสแซ่บคือเก่า อืม อืมแซ่บแซ่บ หิวข้าวแล้วบัดนี้ อืม บักพริก หัวหอนให้พี่น้องจ้ะ คือสิกินบ่ได้อ่ะอืม อืมอยากให้พี่น้องเบิ่งน้ำมันความเหนียว ใส่ข้าวเบื่อหลาย เห็นไหมคะทุกคน อืม ขมกำลังดีพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดได้สิหนึ่งข้าวเหนียวท่านพี่น้องเลย ไอ้ซูกินี่เขาก็สิใส่แทนอันบวบๆนะจ๊ะอยู่นี่ อืม ฮ้อน แซ่บสุดยอดเลยค่ะพี่น้องขออนุญาตหนึ่งข้าวเหนียวไปพอคลิปกินในสองพาแซ่บของเราแล้วทุกคน คลิปเฮ็ดคลิปกินก็สิ นี่แหละ เมนูผักเหลือๆพี่น้องจ้ะนี่เต็มหม้อแล้วพี่น้องกินอยู่สามคาบเลยแหละเดี๋ยวเอาไปห่อแซ่สองฟิต แต่ของแซ่บได้สิกินอยู่สองสามเทื่อมื้อมือพี่น้องมันอยาก มื้อนี้ไปแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมมาคลิปหนูกับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ก็ มีหยังแนะนำ สำหรับการเฮ็ดคลิปของหนูจังใดอิหยังบ่ดีก็ฝากติชมมาเด้อค่ะหนูสิได้เก็บไปแก้ไข ประมาณนี้ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะขอให้อยู่ดีมีแฮงตึกเลขตึกเบอร์สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ